ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ចាជំរាបសួរអស់លោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ได้ยินเสียงจุ่มเรียบซัวก็เป็นอันรู้กันแล้วนะคะท่านผู้ฟัง รายการภาษาเขมรในชีวิตวันโดยดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูรทรงศิลป์ก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้อุปกรณ์การแพทย์ที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟังนะคะเราจะเห็นกันอยู่เป็นประจำเมื่อไปสถานพยาบาลก็คือเข็มฉีดยาล่ะค่ะไม่อยากเจอเลยเจอเลยนะคะเข็มฉีดยานะคะภาษาเขมรออกเสียงว่า มจุลจะทนำมจุลจะทนำแปลว่าเข็มฉีดยาค่ะ เป็นการผสมคำสามคำเข้าด้วยกันนะคะคำแรกก็คือคำว่ามจุลมจุลแปลว่าเข็มค่ะ เสียงมอจอควบกล้ำกันนะคะภาษาไทยเราไม่มีค่ะ ผสมเข้ากับสระอุและเสียงสะกดคือเสียง ลอ เสียงลอเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่ลอเหมือนภาษาไทยนะคะเพราะลอในภาษาไทยเราออกเสียงเหมือนนอนะคะแต่ว่าตรงนี้เป็นเสียงลอเอาในภาษาอังกฤษละค่ะมจุลมจุลแปลว่าเข็ม เข็มนี้เป็นเข็มทั่วๆไปค่ะจะเป็นเข็มเย็บผ้าก็จะมีอะไรมาต่อท้ายมีเย็บผ้ามาต่อท้ายแต่สิ่งที่เรากำลังพูดนี้ก็คือเข็มฉีดยาเพราะฉะนั้นก็จะมีคำต่อไปก็คือคำว่าฉีดจะ แปลว่าฉีด และทนำ แปลว่ายา มจุลจะทนำมจุลจะทนำก็แปลว่าเข็มฉีดยาตรงตามตัวนะคะท่านผู้ฟังได้เข็มฉีดยาเท่ากับว่าได้คำศัพท์สามคำมจุลจะทนำเข็มฉีดยา นี่คือมจุลจะทนำ นี่คือมจุลจะทนำ นี่คือเข็มฉีดยา เขมงเขมงคลาดมจุลจะทนำ เขมงเขมงคลาดมจุลจะทนำเด็กๆกลัวเข็มฉีดยา อย่าว่าแต่เด็กๆเลยนะคะผู้ใหญ่ก็กลัวค่ะ ขยมก็คลาดมาจุลจะทนำแด่ขยมก็คลาดมาจุลจะทนำแด่ กลัวเข็มฉีดยาเหมือนกัน มาจุลจะทนำนิโตแต่อนุทม มาจุลจะทนำนิโตแต่อนุทม เข็มฉีดยาอันเนี้ยเล็กแต่ว่าอันโน้นเนี่ยใหญ่ เข็มฉีดยาก็มีทั้งมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะคะ เยิงอาตึนมาจุนจะทนำเนโอสสถานบานเต យើងអាចទិញម្ជុលចាក់ថ្នាំនៅឱសថស្ថានបានទេ เราสามารถซื้อเข็มฉีดยาที่ร้านขายยาได้ไหม น่าจะซื้อไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่จะนำเอาไปฉีดได้เองหรือไปฉีดเล่นนะคะ สำหรับวันนี้เข็มฉีดยาค่ะ เข็มฉีดยาก็นำคำว่าเข็มคำว่าฉีดคำว่ายามารวมกันก็เป็นมจุลจะทนำมจุลจะจะทนำแปลว่าเข็มฉีดยาค่ะ คิดว่าท่านผู้ฟังคงจำได้นะคะ วันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งละค่ะท่านผู้ฟัง พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ จ้า สุขสบาย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา